สวัสดีครับวันนี้อยากตายครับ วิธีฆ่าตัวตาย แลกแดก แดกแดกไม่ได้ วิ่งเล่น วิ่งเล่นถึงจะแดกได้ครับ ฆ่าตัวตาย อยากตาย creeper เออไม่ตาย ไม่ถึงจะตาย เอออาหารรถดิ กูวิ่งแล้วกูขอเถิด เย้ เดี๋ยวขึ้นไปก่อน เออ ให้ตายไปที่กูดี เบื่อฟอมบี้ อ่าตอนนี้เราก็เป็นโบบี้แล้วครับ อยากตาย จะฆ่าตัวตาย ผมอยากตายพี่ก็ได้อยากตาย ฆ่าตัวตายแม่ง ตัวตายแม่ง ตัวตายแม่งเลย ทำไมมันไม่เด้ง เครื่องพังเหรอ มันที่อะไร น้ำฟาดแม่งตาย อุ้ยกูกำลังขับยิบอยู่อะไร ทำเละหมด ทำไมก็ได้ ทำไมก็ได้ ใครสน นะทำไมก็ได้เนาะ นี่ทำไมดี ก็ตัวตายตัว อยากตาย ดินหาย ตายมันตายจบไป มันตายไปมา ชิบหายเออ มันมีแต่พัง ไง ต่อไปการฆ่าตัวตายนะครับ ตาย ถึงว่า เป็นยังไงครับเรื่องเด้งดึง เดี๋ยววันนี้เราจะทำให้ดูนะครับ ดูเลย แม่เตรียมของก่อนนะครับ และจังครับ นี่ครับ แรกเตรียมของตาม ไลออกซิเดียม บล็อกเหล็กอะไร บล็อกเหล็ก ก็ฟลาม บล็อก redstone redstone torch เอสอะไร นี้ อะไรพลิกอะไรไปคลิก ต่อไป ลาวาหาไว้ฆ่าตัวตาย อยากตายก็ทำตามนะครับ ไม่อยากก็อย่าทำเลย อืม ออกกันเลยครับ เราก็จะมาทำแบบนี้ สร้างสติ๊กเกอร์คิดตั้งอะไรไว้แบบนี้ พลาม ดูดูดูห้านี้ยิบเองที เฮ้ย โอ้โหดู กบที่เอาไว้ก่อนครับ ดูดีนะกบที่ ออกซิดี้เอาไว้ แบบนี้ครับ แบบง่ายง่าย ช่วงนี้ปิดเทอมหลายคนก็ปิดเทอม ปิดเทอมเรามาดูคลิปดูคลิปผมหน่อยครับ ดูแล้วกดซับด้วย ทำไมทำไมผมกดซับ ไม่งั้นเสียงมันจะไม่ตรงตามที่พูดนะ ก็เลยทำแบบนี้ ต่อไป ให้บล็อกเหล็กให้เป็นประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากบล็อกเหล็กนะครับ อืม แบบนี้ นี่ นี่นี่ นี่ ครับเป็นแบบนี้ ต้องเป็นแบบนี้ ต้องเป็นอย่างนี้ก่อน ไม่ได้ไม่ได้ อะไร เกสโตอะไรไม่ใช่ นี่อันนี้อ่านว่าอะไรเนาะเออวางไว้ตรงนี้ ต้องไปให้มันติดกับ ที่เด้งดึงอะไรเนาะ ตึงตึงเฮ้ยไม่ใช่ โอเคหนึ่งครั้งครับ หนึ่งครั้ง ลูกโตน โอ้นี่ นี่ ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ มาด้านนี้หันมาด้านนี้ หนึ่งหนึ่งสองสาม ตรง วางมันใส่ขึ้นมา หนึ่งสองสาม เอสโตนทอส ติด เลย เอสโตนทอสเดี๋ยว แล้วก็พลาม บล็อก วางมาด้านให้มันตรงกับอันนี้มันถึงจะเด้งดึงนะ มันจะเด้งดึงดึง ไม่ใช่ ใช่ไหม เออแบบนี้ ตื้อตื้อตื้อ เออเออ เออก็จะออกมาแบบนี้ครับ เดี๋ยวมันใช่ไหม ดู เออไม่ใช่ ต้องใช้บล็อก บล็อกขี้อันนี้ ทิกเตอร์อะไร จะอ่านไหมปะ ทิกอะไรทิกเตอร์ทิกตันอะไร เดี๋ยวอ่านไหมเออ ทิกเตอร์ทิกตัน เออ ได้แบบนี้นะคะหนัก โอ้ มันไม่ได้ แล้วก็ทำไม แล้วทำไมนี้ก็ได้ นี่ครับ ต่อไปก็ขาตัวตาย ก็ลองกล่อง โอ้ย ลืมอย่างหนึ่งแล้ว สำคัญมาก ปุ่มกด ตื้อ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  นี่ถ้ากดก็จะอ๋อ ปุ่มแบบนี้ หาย คิด ทำผิดนิดนึงครับ อย่าไปฝนครับ ผิดแค่นิดเดียว ทำใหม่ไม่เห็นเป็นไร เออแบบนี้ โอ้เองครับ หัวร้อนอย่าไปเออ ได้แล้วตึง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 เย้ การฆ่าตัวตายครับต่อไป กายกรรมโชว์ โอ้ไม่ ทำไมมันเป็นแบบนี้ ฉันก็ไม่รู้นี่คือ มันเป็นกับเรื่องของมัน มันเป็นกับเรื่องของมัน มันเป็นกับเรื่องของมันเป็นธรรมชาติจะไปสนมันเลย สวัสดีครับ แล้วนี่ก็เสร็จแล้วครับ ขอเถอะครับ ผมขอ ทุกคนที่ดูครับกดซับผมหน่อยผมขอร้อง อยากให้ซับเยอะๆ ใครเป็นก็ได้ กดซับให้ผมหน่อยเนี่ยมันไม่ได้ครับ ผิดพลาดนิดนึงอย่าไปฝนมัน แม่งไม่ได้โว้ยกดซับให้ผมหน่อยอ่า อย่างไหนหนึ่งไหม ผมยิงเป็นไข่อยู่อย่างนี้ฝนตก เปิดแอร์ทั้งวัน มันเลยเป็นไข้แล้วแม่งแม่งตาย ก็จบแล้ว ใครอยากดูต่อก็ดูแล้ว ใครไม่อยากดูออกไป ปิดเฉย เลยเลย พังพัง พัง พัง พังให้หมด ไม่ต้องอยู่ เครื่องกาก ระเบิดไม่แตก ทุบมันเลยทุบมันเลย อ๋อ โอ้ย จบแล้ว ไม่ต้องดู หนีไปไปดูคลิปอื่นไปจบ หมดไม่จบไม่ต้องดูจบเอ้ยเจอถ้ำ ครับไม่ต้องดูก็ได้ไม่ไม่ทำทำกัน ไปดูคลิปอื่นไป ไปเล่นเกมอะไรก็ได้ จบแล้ว ยาฮู ยาฮู ยาฮูยาฮู ยาฮู ว้ายบ๊ายบาย。